สวัสดีครับ <coughs> น้าเล็กแฟมิลี่นะครับ วันนี้จะพามาดู เงาะของพ่อครับ นี่ครับเงาะ ที่ว่าเงาะของพ่อคือพ่อ ให้ตังค์ซื้อมา ผมก็บอกว่าไม่เอาไม่เอาพ่อก็บอก เอาไปเถอะ ครับตามมาดูเรื่อยๆนะครับ จะมี เงาะของพ่อเนี่ย มีประมาณ2แถวนะครับนี่คือการแตกของเงาะชั้นล่าง นี่คือการแตก เงาะชั้นบนนะครับ เผอิญดูสภาพไม่ดีเลย น้ำท่วมแค่นี้แหละครับ ตรงนี้น้ำท่วมประมาณเอวนะครับ ยอดเหี่ยวนะครับ ผมจะเด็ดมันทิ้งนะครับเพื่อให้มันแตกใหม่ ไม่เหี่ยวครับไม่เหี่ยว <coughs> ครับผมปลูกกับสลับป่ากล้วยนะครับ วันนี้จะมาพูดเฉพาะเรื่องเงาะ ผมจะสลับป่ากล้วยไปเรื่อยๆนะครับ กล้วยต้นแรก เงาะ แล้วกล้วยต้นที่สองนะครับสลับไปอย่างเงี้ย ระหว่างช่วงกล้วยกับช่วงเงาะก็ประมาณ3 เมตร ระยะกล้วยก็ ประมาณ 6-7 เมตร เพราะว่าที่นี่มันเป็นป่าดินทรายมันแล้งเวลาหน้าแล้งก็แล้งนะครับ ตอนที่น้ำท่วม ทรายก็เข้ามาถึงนี่เหมือนกันแต่ก็ ตรงนู้นผมปลูกทุเรียนไว้ทุเรียนก็พูดไปแล้วนะครับ แล้วแต่เงาะนี่ของพ่อนี่มี1แถว2แถวนะครับ ไอ้นี่ต้นสูงปลูกมาปีกว่าแล้ว ตัวอะไรมาไข่เนาะ มันโดนน้ำท่วมแต่มันก็ไม่สลดนะครับตอนนี้ ความสูงต้นที่แรกเอามาซื้อมาแค่เข่านะครับ ปีกว่าก็สูงขึ้นมา หลายอยู่พอสมควรประมาณ สูงขึ้นมาเม็ดนึง ก็ว่าประมาณ ซื้อมาประมาณต้นแค่เข่านะซื้อแล้วก็ ปลูกไปประมาณถ้าน้ำดีๆปุ๋ยดีๆก็ ประมาณ4 ปีก็ได้กินลูกครับ มันจะปลูกคู่กันเนี่ยนะแถวเนี้ยมี11ต้น แล้วก็แถว ตรงนี้ ที่เห็นอยู่เนี่ยครับ ก็มี11ต้น แต่แถวไปทางนู้นนะครับ ผมซื้อมาปลูกเอง แนวผมแต่งกล้วยเพราะว่ามันครึ้มเกินไปเพิ่ง มันเพิ่งเจอน้ำท่วมนะครับผมเลยแต่งไว้ ให้มันโปร่งๆมันจะได้รับอากาศดี แต่หน้าแล้งผมก็จะไม่ค่อยแต่งกล้วยครับ เพราะจะให้มันบังแดด กันลมอะไรไปนะครับ คือตอนนี้โชคดีมาก ที่ปลูกกล้วยนะครับ ขวางทางน้ำพอดี มันเลยไม่พาขยะเข้ามา คือขยะนี่เต็มโคนกล้วยไปหมดครับ <coughs> ต้องแต่ง เราแต่งกล้วย เพราะอีกประมาณสัก2 เดือน3 เดือนต้นสูงประมาณขนาดนี้ นะครับ ก็จะออกเครือละ แรงนี้ มีกล้วยกิน นะครับประมาณ ตอนนี้มีทั้งเงาะทั้งทุเรียน เงาะประมาณ3 แถว นี่ปลูกเปล่านะครับ นี่ไม่ได้ปลูกอะไรขั้น เพื่อบังลมบังแดดเฉยๆนะครับบังลมให้ต้นทุเรียนกับเงาะ แล้วก็นี่แถวมะพร้าว นี่มะพร้าวแกงทับสแกหรือบางสะพานนะครับ สูงละ ต้นถัดไป นู้น เป็นมะพร้าว เตี้ย ลูกใหญ่นี่แหละครับแต่เตี้ยพันธุ์พระราชทาน ก็มีปลูกมะพร้าวน้ำหอมสลับบ้างเหมือนกันครับ ครับในโล่งๆไปนะครับ ทั้งนี้มาก็ ขอบคุณพ่อด้วยนะครับที่ซื้อให้แต่ว่าทุกวันนี้พ่อผมก็ไม่อยู่แล้ว ขอบคุณพ่อมากครับ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ